ฟาบริซิโอ โรมาโน นักข่าวกีฬาฟุตบอลคนดังออกมาคอนเฟิร์มแล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงกับอินเตอร์มิลานในการคว้าตัวอังเดรโอนานามาร่วมทีมแล้ว โดยโอนานาจะเซ็นสัญญา 5 ปีกับแมนยูไนเต็ดพร้อมออปชั่นขยายสัญญาอีกหนึ่งฤดูกาลซึ่งนักเตะจะเดินทางมาตรวจร่างกายและเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ทั้งนี้โอนานาย้ายจากอาเจกอัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับอินเตอร์มิลานเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งโอนานาลงเล่นให้กับทีมรวมทั้งสิ้น 41 นัด ช่วยทีมเก็บคลีนชีทได้มากถึง 19 นัด และมีส่วนสำคัญในการพาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ผลนัดนั้นจะจบลงด้วยการพ่ายแพ้ต่อแมนซิตี้0-1 แต่ฝีมือที่นายทวารมือดีคนนี้ฝากไว้บนเวทียุโรป นับว่าเป็นผลงานที่ดีมากเลยทีเดียว